วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับปัญหานะครับของนักเทรดทุกๆท่านนะครับที่ กำลังประสบปัญหากันอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่า ปัญหาหลักๆแล้วนะครับของเทรดเดอร์ทั่วๆไปนะครับอันดับแรกเลยก็คือนะครับ ทนแดงได้นะครับแต่ ทนฟ้าไม่ได้ นะครับถามว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับ เกี่ยวกับ mindset หรือว่าหลักการ Money Management นะครับเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเวลาเราวางออเดอร์ไปแต่ละครั้งนะครับเราต้องนะครับ มีการกำหนดนะครับ ระยะนะครับระยะการทำกำไรนะครับที่เราเรียกว่า risk and reward นั่นเอง นะครับมันต้องชัดเจนนะครับ RR นะครับที่เราเรียกกัน risk reward ratio นะครับ risk reward ratio เนี่ยนะครับมันจะเป็น พระเอกนะครับทำให้นักเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ